สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขายบ้านหรูอยู่ป่า บ้านเกิดเจเน็ต เขียว ขายบ้าน เจ็ด ล้านมาอยู่กลางป่า ยอมขายบ้าน เจ็ด ล้านมาอยู่กลางป่า บ้านเกิดเจเน็ต เขียว จากนางเอกร้อยล้านมาเป็นชาวสวน สิบสอง ไร่ เนื่องด้วยสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน ก็ทำให้หลายๆอาชีพได้รับผลกระทบอย่างมาก รวมไปถึงเจเน็ต เขียว นักแสดงนักร้องอาชีพ ถึงขั้นต้องประกาศหาเจ้าของบ้านคนใหม่ จำใจปล่อยบ้านที่กรุงเทพกว่า ห้าจุดห้า ล้าน และย้ายกลับไปอยู่ที่โคราชบ้านเกิด และตัดสินใจทำไร่ทำสวน ในพื้นที่ที่มีอยู่กว่า สิบสอง ไร่ โดยเจเน็ต เขียวเผยว่าตั้งใจอยากทำเกษตรเต็มตัว เพราะเล็งเห็นแล้วว่าอยากที่จะสร้างอาชีพไว้รองรับตัวเอง ทั้งนี้เจเน็ต เขียวเคยให้ได้สัมภาษณ์ว่า ผันตัวไปเป็นคนสวนอยู่ไร่แล้วค่ะ ไปทำไร่อีเจ้ย ที่โคราชนครราชสีมาค่ะ เป็นพื้นที่ สิบสอง ไร่มีน้ำล้อมรอบ บอกพี่หม่ำตั้งแต่ปีที่แล้วว่าหนูไปทำไร่นะ เขาก็บอกว่าดีมากเลย คือด้วยสถานการณ์ช่วงนี้ทำให้เราที่เป็นชาวไร่ชาวสวน จริงๆตั้งใจจะผันตัวเองไปอยู่ที่โน่นอยู่แล้ว แต่ว่าได้ไปเร็วขึ้น แล้วก็ได้ทำอะไรเสร็จภายใน สาม เดือน ลงไปทำเอง แฟนเป็นคนลง เราก็ช่วยทำทุกอย่างเลย อยู่ตรงนั้นทุกวัน ไม่มีเหนื่อยเลย มันมีความสุขค่ะ ทำงานทั้งวัน บางวันได้เดินเป็นหมื่นเก้า แผนระยะยาว เราทำให้สวยด้วย แล้วก็มีผลผลิต ให้ได้กินด้วย ซึ่งตรงนี้เพื่อนเอาแลกกับกิจการรีสอร์ท เราก็จัดการเหมือนรีโนเวทพื้นที่ใหม่ เดี๋ยวจะไปทำให้สวยงาม เป็นแพลนตามที่ตั้งใจไว้ ถ้าเข้ากรุงเทพ ก็ยังมีที่พักไว้สำหรับเก็บของเก็บงาน เป็นบ้านที่เช่าอยู่ค่ะ ตอนนี้คืออยู่ที่โคราช จะเข้ากรุงเทพเพื่อทำงาน ที่ตัดสินใจกลับไปอยู่โคราชเพราะไม่มีงานในวงการบันเทิงด้วย หรือเปล่า งานในวงการยังมีตลอดเลย แต่ใจเราอยากกลับไปทำไร่ทำสวน ไปทำจากที่ดินแข็งๆไม่มีต้นไม้เลย ให้มันร่มเย็น ตอนนี้ทำแล้วสวยมาก อีกอย่างงานในวงการบันเทิงตอนนี้ คอนเสิร์ตเลื่อนยาวเลย แต่ละครยังพอได้ ทุกคนดูแลตัวเอง เพราะไม่มีใครอยากเป็น ตอนนี้ก็ทำงานควบคู่กันอยู่ อย่าลืมติดตามนะคะ ไร่อีเจ้ยคาเฟ่ผลไม้ เหมือนเป็นตัวอย่างให้ใครหลายคนได้เห็น เราสามารถอยู่กับธรรมชาติได้ โดยที่ไม่รู้สึกว่าห่วงแสงสีเสียง ชื่อเรายังมีคนยังจำได้ เราใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ ให้เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนจะผันตัวไปเป็นเกษตรกรด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก โซเชียลนิวส์อัปเดต ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ